มึงรู้จักผีคูเนะคูเนะป่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วไม่แชร์ไปให้เพื่อน กูขอให้ผีคูเนะคูเนะมาเล่นกับมึง ในทุ่งนาอันเงียบสงบของประเทศญี่ปุ่น มีสิ่งมีชีวิตลึกลับสีขาว ลักษณะคล้ายมนุษย์กำลังบิดตัวไปมาอย่างน่าประหลาดอยู่ไกลๆ สิ่งนั้นถูกขนานนามว่าคุเนะคุเนะ ชายสองคนกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้าน ขณะที่คนหนึ่งนอนดูทีวี อีกคนสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างผ่านหน้าต่างออกไปในความมืด เขาเห็นเงาสีขาวบิดเบี้ยวอยู่ไกลๆ และรู้สึกสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ ด้วยความสงสัยเขาจึงตัดสินใจหยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมาเพื่อดูให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อนของเขาพยายามห้ามและเตือนว่าอย่าไปจ้องมองมัน แต่เขาก็ไม่ฟัง ทันทีที่เขาส่องกล้องและเห็นรูปร่างที่แท้จริงของคุเนะคุเนะที่กำลังเต้นระบำอย่างบ้าคลั่ง เขาก็กรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัวสุดขีดก่อนจะล้มลงไป กองกับพื้นพร้อมกับอาการเสียสติ เพื่อนที่เหลือพยายามจะเข้าไปช่วย และเผลอหยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมาจะดูบ้าง แต่ทันใดนั้นก็มีหญิงชราลึกลับปรากฏตัวขึ้นมาห้ามไว้ทันควัน พร้อมคำเตือนว่า ห้ามดูเด็ดขาดถ้าไม่อยากเป็นบ้าเหมือนเขา สุดท้าย ชายคนที่จ้องมองมันก็เสียสติไปโดยสมบูรณ์ เขากลายเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ และเริ่มมีอาการบิดตัวไปมาเหมือนกับสิ่งลึกลับที่เขาเห็นในทุ่งนา โดยที่ไม่มีใครช่วยอะไรได้เลย